มารที่มีฤทธิ์คือความคิดของเราเอง ความคิดเนี่ยชาวโลกก็คิดว่าความคิดนี่หยุดมันไม่ได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะไปคิดว่าความคิดหยุดไม่ได้ ก็ตัวในความคิดของมันเองแหละพูดคิดซ้อนคิดคิดหลายๆอย่างพญามารแม้แต่จะเดินออกมาบวชมาปฏิบัติ ความคิดมันก็จะหลอก โอ้ยไม่มีบุญหรอกทำไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยพอมืดมาอยู่ในวัดในป่าเนี่ยเอาละได้ยินเสียงหน่อยๆก็ความคิดเนี่ยนะเอาละผี อันโน่นนี่เนี่ยความคิดสารพัดมันจะหาทางมาไม่ให้สงบ คิดไปรักคนนั้นชังคนนี้ คิดถึงคนโน้นคนนี้ไปไม่หยุดไม่หย่อน ความคิดเนี่ยถ้าเราแหวกม่านแห่งความคิดออกมาได้ เราก็จะเห็นเป็นสัจธรรมที่แท้จริงๆก็คือความคิดเนี่ยคือมารคือตัวกั้นกระแสแห่งนิพพานพระพุทธเจ้าพวกเราถึงบอกว่าวิสังขารหรืออสังขตะเป็นนิพพานวิสังขารก็คือไม่ปรุงแต่งนะหยุดการปรุงแต่งนั่นแหละคือนิพพานหยุดการเกิดทั้งมวลแห่งเหตุเหตุตัวละเอียดก็คือมโนกรรมนี่คือความคิดปรุงแต่ง